นะครับ ตอนนี้ที่เราเข้ามาในในตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีตัวกั้นอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีออกกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเข้ามาก็จะมีตัวกั้นอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะออกยังไงนะครับ ด้วยเจ้า BYD ATTO ทรี นะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็จะทำการ ถอย ลองถอยก่อนนะครับ ถอยปุ๊บ กล้องก็จะขึ้นนะครับ ซึ่ง เจ้าตัวกล้องเองนะครับ จะจะเห็น ใต้ท้องรถนะครับ แล้วก็เห็นล้อรถ แล้วก็จะมีมุมกล้องเราก็เลือกได้นะครับ มุมกล้อง เราจะดูตรงไหนนะครับ มุมกล้องเราก็เลือกได้ นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะดูตรงท้ายแล้วก็ส่วนตัวนี้ผมจะดูแบบ เขาจะเลือกได้สองแบบนะครับ แบบ ทรี ดี แล้วก็แบบ แบบรางนะครับ หรือว่าแบบเห็นใต้ท้องนะครับ อ่าพอเห็นใต้ท้องเราจะเห็นว่าเจ้าตัว เจ้าตัว เหล็กแนวกั้นเนี่ยครับ มันอยู่ถึงไหนนะครับ แล้วก็เห็นล้อนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองถอยนะครับ เอาไปที่เกียร์ถอยเลย ลองปล่อยคันเร่งนะครับ เนี่ยนะครับปึ๊บ อ่า ทีนี้ตัว ไอ้ตัวกั้นอยู่ข้างหน้านู้นนะครับ เราก็จะทำการเดินหน้า แล้วก็เลี้ยวออกนะครับ เลี้ยวออกนะ ซึ่ง ตรงเนี้ย ล้อไม่พ้นนะครับ ตรงนี้ล้อไม่พ้น อ่าซึ่งเราก็จะถอยใหม่นะ ถอยใหม่ถอยใหม่ ถอยอีกสักนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ ถอยอีกสักนิดนึง โอเค วิธีตรงปึ๊บโอเค อ่ะเราก็จะเดินหน้าครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย ปึ๊บ อ่ะ ถ้าดูตามในรูปนี่ล้อหน้านะครับ ไม่โดนนะ เดี๋ยวมาดูว่าโดนไหมนะครับไปดู ข้างนอกว่าโดนไหม แบบนี้ ไม่โดนนะ แต่ว่าก็ปิ่มๆนะครับ ก็คือไม่โดนนะครับ นี่ห่างห่างประมาณ สักสามสิบ สามสิบเซนได้นะครับ แล้วก็ส่วนล้อหลังเราจะพ้นไหมวิธีล้อหลังนะครับ วิธีล้อหลังจะออกได้เลยไหมนะครับ ออกได้เลยนะครับ ในมุมนี้คือออกได้เลย โอเคเดี๋ยวมาดูในรถอีกทีหนึ่งนะครับ คือถ้าวิธีตามนี้คือออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองเดินหน้าปึ๊บ ในกรณีเดินหน้านะครับ ตัว ระบบจะไม่ขึ้นกล้องนะครับเนี่ยแต่ตัวนี้เป็นระบบเป็นเกียร์ดีแล้วนะครับ แต่เราใช้ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มสำหรับกด กดดูกล้องนะครับ นี่ นี่อย่างนี้คือพ้นนะครับ แล้วก็ไปได้เลย ปึ๊บเห็นไหมครับ โอเค ออกได้เพราะ ออกได้แบบชิวๆนะครับ เพราะระบบ กล้องของ BYD นะครับ ช่วย นะครับ เป็นระบบอำนวยความสะดวกนะช่วยได้ นะครับ อันนั้นเสียงเตือนเข็มขัดนะครับ ก็ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราไม่ปิดก็